เมื่อตัวเรานึกถึงพูดถึงรู้สึกถึงสิ่งไหนอยู่บ่อยๆสิ่งนั้น มันเหมือนจะยิ่งเข้ามาในชีวิตของเราเพราะว่ามันอยู่ในคลื่นพลังงานที่เรา รู้สึกถึงบ่อยๆยิ่งความรู้สึกเนาะ ความรู้สึกอารมณ์เนี่ยเป็นตัว ที่กำหนด ทำให้ เกิดขึ้นเร็วขึ้นสถานการณ์เกิดขึ้นเร็วขึ้นเนาะ ถึงแม้ว่าเราคิดก็ตามเพื่อนๆเราส่งพลังงานออกไป แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คิดไม่ได้รู้สึก ตามที่เราคิดอ่ะ เราก็จะไม่ปฏิกิริยานั้นก็อาจจะล่าช้าได้ เมื่อวานเราโทรไปหาพี่สาวไม่ใช่โทรดิ เห็นเฟซพี่สาวเนาะ เราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะ เราเป็นเด็กแล้วทีนี้ก็ เห็นแม่กินตำถั่วเราก็เลยนึกอยากกินคือใจอ่ะนึกอยากกินอยู่แล้วแล้วทีนี้ก็ไปเห็นพี่สาวโพสต์ว่า แม่กินตำถั่ว กับ ไข่เจียวหรือว่า ปลาปิ้งไม่รู้ที่บ้านอ่ะนะ จะกินแบบนั้นแล้วก็ข้าวเหนียวเงี้ย เราก็เลยแบบความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมตรงกับใจที่เรา อยากตรงที่กับใจที่เราคิดถึงว่าเราอยากกินส้มตำเราอยากกินตำถั่วไม่ได้กินนานแล้ว วันนี้เพื่อนๆก็เลย นี่เลยค่ะ ตำถั่ว เนาะตำถั่วแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็ไข่ต้มอย่างเงี้ยเนาะสิ่งไหนที่เรา รู้สึกถึงแต่ว่าถ้าเราได้ยิ่งเราได้ลงมือทำด้วย มันก็จะทำให้เราว่าสำเร็จตามเป้าหมายตามผลลัพธ์ที่เราต้องการให้เกิดขึ้น เรานึกอยากกินส้มตำใช่ไหมและเราก็เห็นภาพเห็นคนอื่นโพสต์อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่ได้ไปซื้อแล้วก็มากินนั่งกินอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้กินเนาะไม่ได้กินไม่ได้ลิ้มรสน่ะ ขนาดพูดยังน้ำลายไหลเลยเพื่อนๆเนาะโอเค สิ่งต่างๆเราสามารถที่จะ เปลี่ยนพลังงาน จูนคลื่นให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการได้เพื่อนๆถ้าสมมติว่าคือคลื่นต่างๆอ่ะมันมีอยู่แล้วอย่างเช่นถ้าคลื่น ที่เขายกตัวอย่างอะเนาะคลื่นวิทยุคลื่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าคลื่นวิทยุเขาเปิดเพลงเพราะๆอยู่แล้วแต่เราไม่หมุนคลื่นไปตรง สถานีวิทยุเพลงภาษาอังกฤษสมมุติว่าเราต้องการฟังเพลงภาษาอังกฤษเนาะ แล้ว มันมีคลื่นสัญญาณคลื่นวิทยุมันมีอยู่แล้ว แต่ตัวเราไม่หมุน ไปหาเขามันก็จะไม่ได้ฟังเพลงภาษาอังกฤษคลื่นนั้นเนาะเนี่ยเราทำตัวให้สอดคล้องแม้แต่ว่าเรา คิดถึง พูดถึงนึกถึงก็ตามแต่เราไม่กระทำตามเราคือส่งอารมณ์ไปแล้วส่งพลังความรู้สึกไปแล้วแต่ไม่การกระทำไม่สอดคล้อง มันก็จะไม่เกิดผลลัพธ์ตามที่เราปรารถนาตามที่เราต้องการเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้า